สวัสดีครับ วันนี้ก็มารับชมพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยาเหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ผมหวีนะครับ วันนี้จะมาทำมาร์กจุดไว้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ พอดีบางทีลืมบ่อยอย่างเงี้ยนะครับ มาเตือนความทรงจำของตัวเองนะครับ คุณผู้ชมว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ จะได้ไม่ลืมบ่อยนะฮะ <laughs> เวลาการซื้อขายจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ นะฮะ พิมพ์ผมหวีนะครับคุณผู้ชมนะครับ ผมหวีนี่เป็นแนวนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ นะครับ จุดตำหนิหลักๆนะครับ คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะซูมอีกทีนะฮะ นี่นะครับ คุณผู้ชมเห็นเห็นตรงขอบตาไหมครับ นะครับ ขอบตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ จะเป็นขีดลงมาเห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็จะมาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชม พอดี เห็นตรงคางไหมครับ ตรงใต้คางนี้แตกเห็นไหมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงคาง ตรงใต้คางนี้นะฮะ เห็นไหมครับ พอดีมือหนึ่งถือกล้องอยู่นะครับ ตรงใต้คางนี้แตกเห็นไหมครับ เป็นรอยขีดมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ คุณผู้ชม เนื้อของผิวจะประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ดูใต้ฐานนะครับ เห็นไหมครับ ใต้ฐานนี้อาจจะ นำไป ดินอาจจะใกล้หมดแล้วนะครับ เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังสภาพสวยงดงามนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงนะครับ วันนี้จะมามาร์กจุดไว้นะครับ เดี๋ยวลืมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม นี่ครับ จะต้องลึกนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่ตื้นนะฮะ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับ แท้ๆนะครับ นะฮะ ในยุคลึกๆหน่อยนะครับ คุณผู้ชม นะครับ เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะสร้างหลายยุคพอสมควรนะครับ คุณผู้ชม นะครับ เนื้อของโลหะนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ คุณผู้ชม เห็นไหมครับ ออกเหลืองนะครับ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็อาจจะใช้บ่อยนะครับ พกพาบ่อยนะครับ เป็นพระดีแบบองค์หนึ่งนะครับ ทางสายอยุธยานะครับ ในด้านเมตตามหานิยมนะครับ คุณผู้ชม มาดูด้านหน้านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ในการซื้อขายก็อย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมพิมพ์ผมหวีนะครับผมจะต้องหวีลงมาแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับบางคนถ้าอยากได้ของแท้ๆนะครับ บางทีก็ตัวเก๊ก็มีนะครับตัวเก๊ก็มีนะฮะ นะครับ แต่ต้องจำที่ผมอธิบายนะเห็นไหมครับตรงใต้คางนะฮะเห็นไหมครับ ตรงใต้คางตรงตรงช่วงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะแตกนะครับเห็นไหมครับขีดนะครับ และตรงหางคิ้วนะฮะจำให้แม่นนะครับตรงหางคิ้วเนี่ยตรงในช่วงนี้นะครับ จะเป็นขีดนะครับ เนื้อเนื้อค่อนข้างที่จะสวยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เนื้อนี่ผมว่าสวยนะครับ ออกเหลืองสวยดีนะฮะคุณผู้ชม นะครับ ด้านข้างนะฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับให้แม่นนะฮะนะครับ นะครับตรงนี้นะครับให้แม่น เพื่อเตือนเตือนใจตัวเองนะครับบางทีไปโดนมาก็มีเหมือนกันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มีแต่เอ่อท่านผู้ชมนะบางทีผมก็โดนนะก็มีเหมือนกันนะฮะตัวเก๊ก็มีนะฮะ ครับ บางทีก็ซื้อมาเป็นเรื่องเล่าอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นะครับ เนื้อของผิวนะเห็นไหมครับสวยไหมฮะ ตัวนี้ผมว่าสวยนะครับ มีผมก็ได้มาไม่กี่ตนนะครับ ตัวสวยๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะลึกอยู่นะครับคุณผู้ชม นะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมี มีโล้นมาอธิบายในพิมพ์ด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับตัวใหม่ ก็ค่อนข้างที่จะมีหลายตัวนะครับคุณผู้ชม นะครับ มีหลายตัวพอสมควรนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยัง มีหลายตัวนะครับคุณผู้ชม สวยๆอย่างนี้นะครับ นะครับ ตัวโล้นนี่ก็ บางส่วนก็จะอยู่ใน ในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่นะฮะเห็นครับ ผมให้ซูมมาตรงนี้ก่อน คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับด้านหลังของใบหูจะมีเม็ดกลมๆตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะอยู่ในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมจะอยู่ใน สองสาม จุดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ซูมมาตรงนี้ก่อน เห็นตรงร่องแขนไหมครับคุณผู้ชมนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับขีดตรงใต้ขานะครับขีดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ขีดหนึ่งครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะสึกนิดนึงนะครับเพราะว่าผ่านสงครามมาเยอะนะ <laughs> จะไม่มีนะครับคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าสึกนะฮะสึกเยอะนะครับตัวนี้นะครับเป็นต้นแบบนะครับซึ่งไม่ได้ขายไปนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับด้านของใบหูนะครับ เป็นพิมพ์โล้นนะครับคุณผู้ชม นะครับโล้นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนื้อดินก็เนื้อดินนี้ นะครับต้นใหม่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อดินนะครับ นะครับ ต้นใหม่ก็ จะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเนื้อดินเขาก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นดินสมัยอยุธยานะครับบางต้นนี้จะแร่ แร่ของ เม็ดหินนี้จะคล้ายๆพลอยนะครับเยอะนะครับ นะครับ ก็แล้วแต่ต้นนะครับว่าบางต้นเป็นแบบไหนนะครับ นะครับ บางต้นก็ แบบเนื้อเนี่ยสุดยอดนะครับ คล้ายๆพลอยอย่างเงี้ยบางทีดินก็จะดินแดงสดก็มีนะครับ แดงแบบไอ้นี่เลยนะ แล้วแต่ต้นนะครับ ว่าการหล่อก็เหมือนกันแต่ว่า อาจจะดินก็ บางทีก็ อาจจะไม่เหมือนกันเท่าสักเท่าไหร่อย่างนี้นะครับก็มีแต่ว่าเราดูในจุดตำหนิเป็นหลักนะครับ จะได้ซื้อแบบของแท้ๆนะครับ นะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดเยอะนะครับ เวลาซื้อเนี่ยก็ นะครับ ส่วนมือถ้ามือเราจะดูอีกทีหนึ่งก็ดูตรงนี้นะครับคุณผู้ชม มือนะฮะ ถ้า เก่งๆหน่อยก็จำตรงนี้ให้แม่นอีกทีหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีขีดนะครับตรงนี้ก็ต้องมีนะฮะเห็นไหมครับ และตรงนี้ก็ต้องมีนะฮะเห็นไหมครับ นะครับ มีนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ นะฮะ บางทีก็ต้องจำนิดนึงนะครับ พิมพ์โล้นนะครับพิมพ์โล้น นะครับ ก็แตกต่างจากพิมพ์ผมหวีนิดนึงนะครับ คุณผู้ชม นะครับ แตกต่างจากโล้น แตกต่างจากผมหวีนิดนึงนะฮะ อยู่ตรงในส่วนนี้นะครับคุณผู้ชม ส่วนนี้นะครับตรงนี้จะนิ้วกระดกขึ้นมาเห็นไหมครับ โล้นเนี่ยจะจะมือประสานนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับคุณผู้ชม แต่ก็สร้างในยุค ใกล้ๆกันนะครับคุณผู้ชมอายุก็ประมาณสัก สองสามร้อย ปีนะครับ เป็นพระที่น่าใช้นะฮะ ในด้านสายเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันอย่างนี้นะครับ นะครับ ใครพกพานี่รู้ได้ทันทีนะครับว่าตัวไหนแรงตัวไหนไม่แรงอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม เป็นการปลุกเสกที่ มีฤทธิ์มีเดชนะครับคุณผู้ชม นะครับ ในสมัยก่อนนะอาคมซึ่งเข้มขลังนะครับคุณผู้ชม นะครับ ซึ่งฤาษีเป็นคนปลุกเสกนี้เข้มขลังมากนะครับ คุณผู้ชมในสมัยก่อนนะครับ เป็นยุคของขอมอย่างนี้นะฮะยิ่งสุดยอดนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เป็นพระที่ผมชื่นชอบมากนะครับ ในชุดนี้นะฮะซื้อมาก็บางตนก็มีเพื่อนๆนำไปแบ่งปันก็มีนะครับ แบ่งปันให้เพื่อนๆบ้างอย่างนี้ก็มีนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะครับคุณผู้ชมว่างๆนะครับวันหยุดนะฮะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม